งาน แห่เทียนเข้าพรรษา
นครปฐมน้ำจิ้มรสเด็ดมาที่5 บาทเชิญด้านนี้เลย
และร้านค้าต่างๆ
นครปฐมน้ำจิ้มรสเด็ดมาที่5 บาท
น้ำบุญใบเตย ปลาหมึกหางหมู
ขากลับเรา ขากลับ เราเดินฝั่งนี้ก็ได้
ใช่ไหม เฮ้ยน่ากินอ่ะ
เอาไหม อยากกินอันนี้หรืออยากกิน
วิปครีม
เท่าไหร่คะ 40ยังร้อนเลยค่ะ
กินไหม
หวานกรอบที่ไม่กัดไม่แต่
ถังหลูลูก เอ้ยกินป่ะกินป่ะกินป่ะ พี่ต๊อก
กินไหม กินมาละ
อะไร
หมี่ทอด
เฮ้ย อีโอลาฟ
โอลาฟ
บ๊ายบาย ลาบูบู นะ
ถ้ากูเจอร้านน้ำลำไยกูจะ
<laughs> นู่นไง
โอ้ยสัตว์มีจริงด้วย
สับปะรด เอาปะ
เอาดิคุณแม่
สับปะรดหรือลำไย
ลำไยลำไยลำไยเล็กแก้วหนึ่งค่ะ ลำไย แก้วเล็กนะคะ
ช่ำเลยจ้า
เคยกินไหม
หืม
เคยกินไหม
เคย ยังไม่เคยเหรอ
ไม่เคย ซื้ออะไรต้องมีคนมาแย่ง
เหรอ แฟชั่นกางเกงนอน39 หุยอันนี้น่ารักอ่ะ
จับผ้าดิ